เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาเล่นกันในด่าน Fighting Legend Goku นะครับ กับ mission ใหม่นะครับผมทีม Final Trump Card ไพ่ตายไปสุดท้ายนั่นเองนะฮะเราก็มาเล่นกันในทีมทีมของมาจินบูซากะนะครับผมนี่ใครเขาเล่นทีมอ่าโปตาล่าฟิวชั่นเบจิโตอะไรกันใช่ไหมนี่เรามาอันนี้นะฮะไม่ต้องเบจิโตบลูนะครับตอนนี้เขายัง meta นี้กันอยู่นะเราก็ต้องเล่น meta นี้ดิเออนี่นะฮะเราจะสามารถ speed run จบได้เร็วขนาดไหนนะครับผมต้องมาคอยดูไปด้วยกันนะเฮ้ยน่าจะเก็บห้าลูกผมเก็บสี่ทำไมเนี่ยบวกเลขเป็นไงวะ <laughs> ต่อไปมันจะเป็นอัปเดตใหม่นะที่แบบว่าเราสามารถนับลูกแก้วได้นะครับจากการกดค้างไว้นะเออต่อไปน่าจะมีแบบลากนิ้วไปเองได้ด้วยนะว่าจะเอาทางไหนนะเออเพราะบางทีนี่หลายครั้งนี่แบบอยากเอาแบบแค่สองลูกได้ไหมจะเปิดทางอันนี้อ่ะบางทีมันก็ชอบไปดึงไปเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะลำบากขัดใจในบางทีบ้างถ้าเราสามารถดีไซน์การเล่นออกมาได้ด้วยการแบบลากนิ้วนี่คงแบบว่าเจ๋งนะมีต้องมีบ้างสักเล็กน้อยนะเกมนี้มันยังไปได้ไกลนะเอออัปเดตที่ใส่เข้ามานี่ก็น่าสนใจมากๆนะแต่ละอย่างเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอามายืนเราต้องเอาบูโอ้โหบูฮังกูไปอยู่ rotation นู้นผมต้องผลักบูไอ้นี่ออกไปด้วยว่ะงั้นผมเอาอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ ส่วนนี้ยิงให้ไส้แตก <laughs> โรคจิตมาก <laughs> ยิงให้ไส้ทะลัก <laughs> โคตรโหดนะครับเล่นเกม <laughs> ทำให้คนกลายเป็นคนแบบว่าจิตใจแบบว่าโหดเหี้ยมโอ้โหเหี้ยโดนไม้ตายแสนห้านี่เดินสองนะครับเราต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้ได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะเออมันจะได้แบบแปลงร่างเป็นบูฮังนะครับผมเป้าหมายหลักของเราก็คือต้องไป combo ยืนข้างกันนะครับไอตัวบูบูแปลงร่างเนี่ยกับบูเอ่อบูเท้งเราเนี่ยนะครับ <laughs> ชื่อแม่ง <laughs> ทำเอาลิ้นนี่แบบว่าพันละวันกันไปหมดนะชื่อเรียกยากนะแต่ละตัวหลายชื่อเหลือเกินเดี๋ยวบูเท้งบูฮังบิจิโต้โคชิต้าตอนนี้ยังกากอยู่นะหลังจาก link level update นะครับผมก็ดีขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่า link skill Big Bad Boss แล้วก็อ่าโอ้อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าวะโอ้โหไม่ได้เลยวะต้องอย่างนี้ก่อนอ่าโอเคเพื่อการ stack def อืมนะฮะนะหลังจากที่ link level update มาเจ้าบูแดงนี่มันก็ดีมากนะ Big Bad Boss ก็ช่วยให้มันตีได้ดีขึ้นพอมีบูเทงตัวนี้แปลงร่างเป็นบูฮังลิงก์เข้ากันเกือบทั้งหมดเลยนะสุดยอดมากๆเล่นกันได้ดีมากๆนะแล้วก็ช่วยกันฮีลเลือดนะฮะแถมก็ยังเพิ่มพลังโจมตีป้องกันนะครับผมโอ้โหช่วยกันฮีลเลือดอีกถือว่าเป็น combo ที่ดีมากๆโหดมากๆเลยผมว่าเรายืนบูฮังเจ้าบูเทงตัวนี้ไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเออแล้วก็เลยลากเจ้าบูตัวนู้นมายืน rotation นี้เอาง่ายดี แปลงร่างเป็นซุปเปอร์เบจิโต้เมื่อไหร่หนึ่งตัวได้เราควรจะแปลงเลยนะเออเหมือนเดิมนะหลักการเดิมเราจะได้แบบว่าอ่าสามารถจบด่านจบเกมได้เร็วขึ้นนะ เอาวันนี้ เอาวันนี้แล้วก็เสียดายนะน่าจะ หาลูกแก้วสามลูกเจอแต่ไม่เป็นไร เราน่าจะสามารถจบได้ใน สักประมาณไม่เกินยี่สิบ turn นะครับผมจะพยายามเล่นให้จบเร็วที่สุดด้วยนะฮะเป็นด่านที่ <laughs> เมื่อก่อนที่ตอนที่มันมาใหม่ครั้งแรกๆนี่เล่นกันห้าสิบนาทีเลยนะสี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบห้าชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยโหกว่าจะตบโกคูตายถึงร่างสุดท้ายได้เป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับสนุกมากๆกับการเล่นด่านยาวเพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันมีเบจิโต้มาใหม่ๆเนี่ย การที่จะแปลงร่างได้เนี่ยก็โคตรยากเลยนะครับผมแล้วก็การที่จะได้เห็นพลังที่แท้จริงของเขาในการต่อสู้เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ยากกว่าไปอีกนะเว้ยเออจะได้เห็นตัวที่แบบทนเคาน์เตอร์ได้สัก สามสี่ รอบอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราได้เลือดเตือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะการที่จะได้เห็นตัวที่มันทนเลือดทนแบบว่าเคาน์เตอร์ทีละล้านได้ สี่ห้ารอบได้เนี่ยมันแทบไม่มีตัวไหนในเกมที่มันทำได้เลยนะเว้ยเออมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่า hype มากๆนะตอนที่ด่านนี้มาใหม่นะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า speed run นะครับ <laughs> ดินแดนแห่งชาว speed run ไปแล้วนะอืม มาดูกันนะครับนี่ของเราลิงก์เลเวลสิบหมดนะฮะ กับไอ้เจ้าตัวบูฮังก็เกือบเกือบเกือบ ลิงก์สำคัญสำคัญเต็มหมดมาจินอ่าบิ๊กแบดบอสนะครับเมตามอร์ฟซิสนี่ก็เก้าแล้วส่วนอื่นก็จะคาอยู่ประมาณแถวๆแปดเก้าเกือบทั้งหมดนะ บูฮังนี่ใช้ที่ไรแม่งประทับใจทุกทีนะครับบูเทงบูฮังในตอนนี้ ยอดมากๆแข็งแกร่งโคตรๆมาแล้วครับผม rotation นี้เอาตัวเพื่อนไว้ก่อนนะตัวเพื่อนอัด critical มาโคตรเยอะเลยนะเออต้อง <laughs> เอาเอาใจเพื่อนหน่อยเอาใจตัวเพื่อนหน่อยหนึ่ง เออนะฮะเขาอุตส่าห์แบกคลิมาให้เราได้เขาจะได้ตีแรงๆทีเดียวตายสองทีทีละสองล้านสองทีเป็นไงเพื่อน นะคลิด้วยนะคลิต้องยี่สิบนะ นี่เข้มๆไป คลิเยอะนะ แต่เราอยากแปลงร่างแล้วครับไหนไหนไหนเราก็ได้เจ้าตัวนู้นแล้วนะขอแบบไม้ตายโดนหนักๆได้ไหมเบาเหลือเกินขอโดนไม้ตายแบบทีละแสนแสนหนึ่งแสนสองแสนห้าเลยได้ไหมเราจะแปลงร่างแล้วอะ เออเราหน้าเอาไอ้เบจิโต้ไปเสี่ยงรับเท้าเว้ยมันจะได้ช่วยเราแปลงร่างได้นี่เป็นข้อดีของเบจิโต้คือถ้าไม่ถ้าถ้าไปยืนในตำแหน่งหน้าสุดเนี่ยเคาน์เตอร์ อ่าโดนธรรมดาไม่เป็นไรอยู่แล้วนะเราสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจำกัด damage ที่จะโดนได้เออ ถ้าไม่โดนสีเขียวยิงก็ โดนสีเขียวยิงก็ไม่ตายอยู่ดีเลือดเราเยอะเกินห้าแสนอีกแล้วโดนไม้ตายอย่างมากเลยให้โดนเยอะโคตรๆเลยก็น่าจะสามแสนซึ่งไงก็น่าจะรอดอยู่แล้วนะเออเอาไปยืนรับเท้าข้างหน้าเลยดีกว่ายิงเพิ่มพลังให้เพื่อนด้วยนะ อ่าเหมือนว่าบูเราจะไม่ได้ไม้ตายที่เป็นไม้ตาย ใหญ่เหรอ เราจะให้บู อ่าเจ้าตัวนี้ไปยืนข้างหน้าแทนแล้วกันนะบูหังแดงบูแปรงบูแปรง โอเคโดนแค่ห้าพันเองนะนี่ขนาดแพ้ทางสีนะครับแต่ยิงสองล้านสี่แล้วยังมีอ่าบวก Greatly Less Attack Defense อีกนะ เลิศเลย ไม่ต้อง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 คึกไม่ต้องคึกอ่า ช่วยกันฮิวด้วยดีมาก แต่ถ้าแปลงเป็นบูเทงกับบูพิโกโลตัวไฮโดมัน <laughs> บูพิโกโลก็ดีนะความจริงเป็นร่างที่ดีที่สุดนะแต่ตอนนี้เป็นบูฮังดีสุดแล้วนะ เออให้บิ๊กแบดบอสทำงานด้วยลิงเลิงทำงานอะไรนะครับครบมีประโยชน์นะฮะเอามายืนไว้ข้างหน้าเลยโดนไม้ตายเหมือนกันได้ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ว่ากัน แล้วก็ยังไงเราก็ต้องดึงตัวที่มันเป็นโคตร speed run เราไว้เอาเวนเก็บผิดฟังอ่าไม่เป็นไรเอาอันนี้แทน อ่าใกล้จะได้ Dokkan Mode แล้วเดี๋ยวเรา Dokkan Mode เมื่อไหร่เราจะเริ่มใช้ item บูม่าหนึ่งชิ้นบวก attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า turn น่าจะพอดีใช้สองชิ้นก็จะ นะสิบ turn พอดีมั้ย น่าจะจบภายในก่อนยี่สิบ turn แหละ อันนี้ร่าง God มีร่าง blue สามร่างอีกสามร่างที่เหลือร่างละสาม rotation ให้มากสุดเลยให้โคตรเยอะเลยก็คือสามรอบต่อร่าง สาม rotation ต่อร่างก็ตกเก้านะอันนี้ก็แปดก็น่าจะพอผมว่าน่าจะไหวอยู่ แต่มันจะจบในสาม rotation จริงหรือเปล่าต่อร่างนะครับผมว่าไหว damage output เราแรงพอนะ ทีมนี้ใส่มาไม่ยั้งนะครับจัดเต็ม นี่พอมาถึง rotation นี้ เราก็บวกพลังไปก่อน อืมยิง Dokkan Mode ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ได้เวลา อ่านี่ไปด้วยบูมาตัวนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ แบบนี้ โอ้โดนไม่ตาย Dragon Smash ไปยัง ยังไม่ถึงกับโดนหลักสิบนะเออแสดงว่ายัง stack defense ได้อีกเยอะ ถ้าเป็นโกฮังแล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นโกงฮังแล้วก็ โกงฮังนี่เสียดายนะไม่อยู่ใน Final Trump Card ฮะ เออแหมไม่งั้นนี่แบบว่า หล่อๆเท่ๆไปแล้วนะ อยู่ใน Final Trump Card ด้วยนี่เอามาเข้าทีมนี้ตบพัวตบพัว แต่ลิงโคตรห่วย <laughs> ลิงแม่งแย่มากนะครับก็เป็นข้อเสียเดิมๆนะครับก็คือ เลือกเกมเลือกที่จะทำตัวแม่งให้โคตรเก่งแล้วก็เลือกให้ลิงแม่งห่วยเหมือนเดิมก็โอเคแหละ มันก็ balance นะ balance เก่งมากแต่ไม่น่าหยิบใช้เพราะลิงกากกับตัวที่ไม่เก่งมากแต่ลิงดีแบบครบเครื่องเพื่อนทุกคน การจะหยิบใช้นี่มันตัดสินใจยากจริงนะสำหรับผู้เล่น pro player แล้วมักจะหยิบตัวที่มัน ลิงก์ดีมากกว่านะเออโอเคอ่า บวกพลังให้เพื่อนก่อน แล้วก็อันนี้แล้วก็สงสัยต้องเก็บให้ครบฮะเอาอันนี้ก็ได้อะ โอเคตีธรรมดาไม่เท่าไหร่หรอก เราอยากแปลงร่างด้วยแหละประเด็น นะฮะแต่มึงเคาน์เตอร์เบาจังวะต้องคลิกเคาน์เตอร์ใช่ไหม พลังไม่ขึ้นเลยนะ อึดถืดมากเลยนะ มาครับยิงก็ไม่เบานะตัวเนี้ยเออก็ล้านแปดอยู่นะ เออ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้ว โอ้โหแต่เคาน์เตอร์ <laughs> เบาอย่างกับตด ห่าน จะได้แปลงร่างไหมเนี่ยวันนี้ไม้ตายก็ไม่โดน ไม่หลอดเลย นะฮะถ้าไม่แปลงร่างมันก็ช้าไงเพราะว่าเราจะเอาเคาน์เตอร์จากตัวบีโต้ตัวอีกตัวหนึ่ง อืม อืมก็จะหมดหลอดหนึ่ง ก็จะหมดสักหลอดหนึ่ง โกเทงตัวนี้เอ่อผมเลือกใส่มาเพราะว่ามัน น่าจะทำ damage ได้หลายด่านเออ มีความคิดอยู่แค่นั้นเลยมันเป็นตำแหน่งที่แบบมันไม่ค่อยมาถึงอ่ะส่วนใหญ่มันจะตีตายในสองตำแหน่งแรกไปก่อนนะแต่ก็หาตำแหน่งที่สามที่แบบทำ damage ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่แบบ ยืนอู้อะ <laughs> อารมณ์แบบบางตัวนี่ยืนอู้มากๆก็มีนะฮะ ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยทีมเลยอะไรเงี้ย damage ก็ไม่ทำอะไรเงี้ย <laughs> สี่ล้านสามโอ้โห มัน คึกครื้นจริงเลยแต่โกฮังก็ประมาณนี้นะโกฮังแม่งเก่งมากนะครับ ลองดูแล้วนะครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือลิงก์นั่นเองโอ้โหแล้วดูไม้ตายใส่บูตัวนี้กูอีกแล้วจะตายไหมเนี่ยวันนี้ เออหลักสิบแล้วนะครับซวยแล้วนะฮะ <laughs> เข้าสู่โหมดความถึกพิฆาตแล้วนะครับผมโดนร่างบลูต่อยเต็มลักเลยนะยังหลักสิบ ส่วนไอ้นี่ก็น่าจะโดนธรรมดาไม่ไม่เข้าเหมือนกันนะ เออ นะฮะนั่นแหละว่าแล้วมันแข็งแกร่งมากตอนนี้ ลิงเบบบอสเลเวลสิบทำงานแต่ไม่ทำงานนี่เพราะว่าต้องบูเทงอะต้องแปลงเป็นบูฮังก่อนถึงจะมีลิงบิ๊กแบดบอสสำคัญมาก แต่เราไม่ได้แปลงไง <laughs> ไม่เป็นไรเอาร่างนี้ไว้ก่อนร่างนี้ก็ยังถึกพอแล้วด้วยซ้ำนะเออ เปรียง เปรียง ต้องตายแล้วล่ะนี่ turn ที่สามแล้วนะ ได้เพิ่มพลังโจมตี อืม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตรงนี้อีกจากไม้ตาย สะท้อนเป็นพลังโจมตีรุนแรงอีก อืมโดนไม้ตายสักทีหน่อยไหม <laughs> อยากโดนไม้ตายอ่ะร่างกายต้องการปะทะ แม่งเลยมันกูไม่จบเนี่ยสองล้านเจ็ด จะไหวไหมเนี่ยเลือดมันเหลืออีกตั้งหลอดหนึ่งเต็มๆเลยนะเออเมื่อกี้นี้ หลอดหนึ่งเต็มๆมันก็หมดอยู่นะ ถ้าไม่คลีก็จบเลยอ่ะเสียเวลาไปอีก turn หนึ่ง เอาไว้ไม้ตายใส่สีแดงนะก็น่าจะเท่าไหร่ห้าหมื่นนะ เออโดน damage reduction เฮ้ยแสนหนึ่งว่ะเอ้ย เอ้ยด่ามันเริ่มมาถึกเว้ย แต่ก็ไม่ได้แปลงร่างอีกแหละ ชิฟอยเอ้ย ตายซะ เออโอเค แม่งเอ้ยเสียเวลาชิป มันจะเสีย turn ฟรีไม่ใช่อะไรหรอก หนึ่ง turn ก็หนึ่ง item นะเว้ย เอาครับมาร่างนี้แล้วแม่งยังไม่ได้แปลงร่างเลยคือ speed run เราที่เราเล่นเนี่ยเราต้องแปลงร่างด้วยไงแต่อันนี้เราออกแนวแบบ <laughs> ทีมมันมีบูอ่ะมัน heal อ่ะ บูแม่ง heal ซะจนแบบไม่ต้องแปลงร่างกันแล้วชาตินี้อ่ะ the fuck เออโกเทงน่าจะช่วยเราแปลงร่างได้นะ เออ จะโดนหนักขนาดไหนกันเชียว น่าจะ น่าจะเอาเรื่องอยู่แหละ อ่ะ มา บูฮังเรา อืม ไม่น่าเป็นอะไรเนาะ สีเหลือง กับสีแดง ไหวอยู่แหละ เผลอคลิ เปี้ยง จะคลินี่นะ หลบนะ แต่ตีไม่เข้าหรอก อือฮึไม่มีไม้ตายตรงนี้ด้วย โอ้สามล้าน ได้ลิงก์สินะ ได้ลิงก์สินะ โอ้โห นี่ครับ คึกจัดจัด แต่เสียดายนะตีสองรอบ จะได้แบบว่าโดนไม้ตายเบาหน่อยเอาแล้วครับ โกเทงกูมาแล้วครับ แต่โกเทงได้ห้าคีนะครับผม เอ้ย ได้สิบเอ็ดคีนะครับ ได้สิบเอ็ดคีนี่ก็ตีมี defense นะ เออ แรงอยู่สองรอบ ไม้ตายสักดอก <laughs> ไอ้เหี้ยตายได้นะครับผมเมื่อกี้นี้ถ้าโดนไม้ตายเอาแล้วครับผมได้แปลงแล้ว yes sir yes sir give it to me now เราอยากจะเอาไอ้ตัวอะไรนะเอ่อซูเปอร์เบจิโต้อีกตัวหนึ่งสีฟ้าไปยืนข้างหน้าเหมือนกันนะ แต่เราจะเอาไอ้เจ้าแดงเนี่ยเราไปยืนรับด้วยนะ โอเค เพื่อความเร็วในการจบจบได้แล้ว อยากจบจบไปแล้ว อยากจบจบไปแล้วทุกคน ผมอยากจบจบไปแล้วสามล้านสี่อุ้ยแรงมาก แต่เสียดายตรงนู้นไม่ได้แปลงร่างอ่าเราฮีลมาแล้วเต็มหลอดด้วยเรามาใช้ไลโม่โอเค good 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 very good ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วครับผม บวกปูมาไปอีกห้า turn เราเห็นว่าศัตรูจะยิงไม้ตายใส่ข้างเราข้างหน้าเลยนะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องการที่จะโจมตีใส่เขานะ เพราะงั้นก็ตามมีตามเกิด รับรับไปก่อนแล้วกัน <laughs> ปุ๊บปั๊บรับโชว์ไปก่อนแล้วอีกตัวมันจะได้เปลี่ยนร่างด้วย อืมเจ็ดแสนอืมถ้าคลินะมึงสองล้าน เชดเป็ดเอาครับ มาสองแสนก็ได้เออสองแสนหกจะรับไว้เจ็ดล้านเจ็ดมันต้องตายใน turn นี้แหละครับผม ตายครับพี่น้องเออดอกเดียวโอ้โหไม่ตายเว้ยจะถึกอะไรขนาดนั้น เพราะมันไม่คลินี่คลิเรียบร้อยเห็นไหมแค่แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถกำจัด ยู ไอ ได้ใน turn เดียวนะครับ มาครับร่างหัวขาวกูก็ไม่หวั่นนะครับ บอกเลยครับผม โอ้โห มียิ่งมีบูด้วยว่ะ เอาไงวะเนี่ยบู แปลงร่างก่อนครับอันดับแรกอ่าโอ้โห ได้ super rotation ว่ะ ตายแน่นอนครับ ตายแน่นอนทุกคน ตายแน่นอน ผมว่ายังไงก็ต้องตายแน่นอน คุณผู้ชมว่าไงครับ คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะตายใน turn เดียวหรือเปล่านะฮะ เรามารอลุ้นไปด้วยกันนะแต่ผมว่าตายแน่นอนครับแต่อย่างเขียดนะครับ ตอนอื่นต้องดูก่อนนะเราจะใส่ อันนี้ด้วยบูมาฟิวเจอร์ ไว้แท็กอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลโมอีกหนึ่งที โอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อืมนี่นะครับลิงก์ทำงานแค่สองลิงก์ Face Battle กับ Legendary Power แต่ก็โอเคนะครับเพียงพอที่เราจะสามารถไอ้นี่ได้อ่ะแปลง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 มันบูฮังด้วยเอาให้ครบ อืม ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเหลือง อืม พอได้แหละเร็วๆ <laughs> ชักยาวแปลงร่างโคตรยาวแปลงร่างดีอย่างกันเปิดอนิเมะดูทีหนึ่งเอาละครับผมนี่นะครับลิงก์ได้ ครบสิบลิงก์นะครับผมจัดไปครับบูโหดมากไอตัวนี้นี่ไม่ได้ครบนะแต่ไม่เป็นไรครับลิงก์ส่วนใหญ่ที่จำเป็นมันก็เต็มหมด ไปยิงตำแหน่งสุดท้ายสบายใจได้ออกจาก rotation ไปเลยเราโดนยิงไม้ตายใส่โอ้โหเหี้ยห้าหมื่นสี่กูจะรอดไหมเนี่ยสัตว์เอ้ยเผลอตายเนี่ย ไอ้โต้มึงต้องจัดการให้ได้ก่อนนะ อืม ไปแล้วห้าหมื่นสามรอบแสนห้าแล้วนะโดนไม้ตายเท่าไหร่สามแสนมั้ยเนี่ยยิงไม้ตายลั่นสักสองดอกหน่อยตัวเราด้วยนี่หว่าพี่ตัวเพื่อนเราตัวเพื่อนเรายังถึกกว่าหน่อยตัวเรานี่แม่งถึกน้อยกว่าเอาเลยเว้ย ท่านผู้ชมนะผมน่าจะใช้ไอเทม Princess Snake ไปด้วยนะน่าเสียดาย เอาไว้แม่งหลบหนึ่งทีตีบ เข้าอยู่ว่ะแม่งไม่ใช่ไม่เข้าเนอะเอาจริง เออเอาครับเรามารอลุ้นแค่นั้นแหละครับว่าดอกนี้จะตายหรือเปล่าครับถ้าตายก็จบเลยนะเว้ยที่ทำมาทั้งหมดแต่ว่าไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกสามแสนก็ได้สามแสนก็น่าจะไม่ตายเออโอเคเหลือหรือสองหมื่น ทีนี้รอดแล้วรอดแล้ว โอเคเจ็ดล้านเก้าต่อ อย่าหลบเออประเด็นคือต้องห้ามหลบครับต้องห้ามหลบ นี่แน่ใส่ไว้ที่เหลือให้เต็มลักไม่ตายด้วยไอ้หอกหักโดนไตที่จะตายนี่แน่เรียบร้อยครับ one hit one turn นะไม่ถึง one hit one turn kill นะครับผม ทีม Final Trump Card นะครับผมผ่านแบบเลือดเหลือโคตรน้อย <laughs> เรียกว่าโชคดีนะครับที่เวจิโต้เราไม่ไม่ตายครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับอีกหนึ่ง mission นี่เหลือโอ้โหจัดไปเต็มๆมารับรางวัลนะครับได้เพชรห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็ตั๋วนะครับไปเปิดมาเราไปเปิดกาชาเลยดีกว่านะ นี่เลยนะฮะเอามา <laughs> ไม่มีอะไรในตู้นี้ผมใช้ได้อีกแล้วอะแต่ว่าเราก็จะมาเปิดครับเผื่อได้ lr lr ก็ใช้ไม่ได้แล้วด้วยนะใช้หาอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวในตู้นี้มีแต่การ์ด เอส อาร์ เท่านั้นแล้วดูแล้วทางไม่ได้หาเลย เฮ้ยกระจกแตกเว้ยเอ้ยหนึ่ง lr แค่นั้นแหละผมว่าวัดดูเล่นๆนะโหยการ์ดขานี่ นะฮะเออก็มันมัน อี ซี เอ ไงเก่งไงแต่ว่าเต็มไปแล้วไงโอเคนะครับผมและนี่ก็คือการเล่นด่านโกคูในตำนานนะด้วยทีม Final Trump Card นะครับผมจบด้วยด่านสุดท้ายนี่ one hit แบบเกือบเกือบจะตายนะแต่ก็สนุกมากเดี๋ยวโอเคนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครับ